อือหือยังไม่ไหลต่อครับผมยังไม่ไหลต่ออ้าวอัศราวินจัดไปสวยงามครับผมกับในตัวแรกของวันนี้ สวัสดีครับผมมาพอครับผมก็มาดี จัดไปเลยครับผมนะกับทุนสองร้อยครับผมนะกับขาย pragmaticplay เช่นเคยครับผมไปกันเลยกับเบียดสรามกับ Shield of Sparta จัดไปผมออโตรยาวๆ อือหือคิวจัดไป โอ้ยยังเงียบเหมือนเคยครับผม อือหือไม่ตรามา อ้าวยังไงครับผมนะ โอ้โห อ้าวโอเคสวยงามไปเลยครับผมเต็มเต็มแถว โอ้โหยังเงียบเหมือนเคยผมอ้าวคิวจัดไปเลยกับเครื่องยิงหินครับผม ไหลต่อเนื่องหรือเปล่าไหลต่อเนื่องหรือเปล่า โอ้โหเหลือจัดไป เชดเอสวยงามครับ อือหือยังไม่ไหลต่อครับผมยังไม่ไหลต่ออ้าวอัศราวินจัดไปสวยงามครับผมกับในตัวแรกของวันนี้ จัดไปเลยกับเงินรางวัลสี่สิบห้าครับผม เชดยังมาอีกเหมือนเดิมผมโบนัสไปเลยแล้วกันนะผมสี่ตัว อือหือจัดไปเลยผมนะฟรีสตราปินสี่ห้ารอบ โอ้โหยังไงครับผมอ้าวโบนัสกรอบเงินมาสองตัวแบบนี้ก็เรียบร้อยไปเลยผมนะเจตรามาว่าไงผมกรอบทองมาหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยดีผมกรอบทองหนึ่งตัว โอ้โหแล้วก็เงียบกันไปเลยครับผมอ้าวจัดไปอีกหนึ่งตัวผมเจสวยงามพร้อมกรอบทอง อือหือแล้วก็เงียบกันไปยาวๆครับผมรางวัลไม่มีเลยเพื่อนโอ้โห ชีตจบใจกันไปเลยครับผมนะครับคูณ ยี่สิบแปดครับผม ชีตรับไปเลยผมในตัวที่สองก็ตามมาแล้วครับผมโอ้โหสวยงามกันไปเลยกับเงินรางวัลห้าสิบหก แล้วเราก็กลับมาเงียบกันเหมือนเดิม โบนัสว่าไงเพื่อนมาไงโบนัสตามมาอีกเช่นเคยครับผม ไปแล้วผมสิบฟรีสราปิน โอ้โห ไม่มีผมอ้าวเจจัดไป เครื่องยิงหินพร้อมกรอบเงินมาแล้วแบบนี้ โอ้โหเงียบเหมือนเดิม อ้าวคิวจัดไป โอ้โหจบชัยกันไปแล้วครับผมนะกับกรอบทองหนึ่งตัวคูณยี่สิบหกครับผม รับไปอีกแล้วครับผมกับไนซ์เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะรับไปเลยกับเงินรางวัลหกสิบเจ็ด ยังไงครับผมยังไงโอ้โหไม่มี อ้าวเรือสวยงามครับผม เชดเอตรามากับเครื่องยิงหินนะผมนะ มาหรือเปล่าผมโอ้โหโบนัสพลาดอีกหนึ่งตัวอ้าวเรียบร้อยกันไปเลยครับผม โบนัสสามตัว โอ้โหสิบฟรีสตราปินว่าไงครับ ยังเงียบเหมือนเดิม อ้าวคิวบวกเอสวยงามกันไปเลยผมนะ เชดไม่มี ไม่มีครับผม โอ้โหเงียบกันไป โอ้โหรับกันไปเลยแล้วกันนะผมนะกับคูณสิบหกครับผม โอ้โหจบชัยกันไปที่กับเงินรางวัลเจ็ดสิบหกสิบฟรีสราปิน ไม่มีผมอ้าวเรือจัดไปครับผมโอ้โหกับเอสวยงามเตรียมเต็มแถว เรียบร้อยเหมือนเคยโบนัสมาหรือเปล่าผมอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะผมโอ้โหไหลกันไปเหมือนเคย เรียบร้อยสามตัวโอ้โหได้มาสี่ตัวแบบนี้ก็เรียบร้อย สิบห้าฟรีสราปินนะผม เชดคีโอ้โหยังไงผมพลาดนิดเดียวเองครับผมนะ โบนัสตกผิดช่องแล้วเพื่อนอ้าว โอ้โหเงียบเหมือนเคยครับผม โอ้โหอะไรกันวะ เชดกรอบเงินไม่มีสักตัวเลยครับผม โอ้โหแห้งยาวๆกันไปเลยแบบนี้ เจจัดไป จบชัยกันไปเลยคูณเจ็ดครับผมโอ้โหช่างน้อยซะเหลือเกินครับ โอ้โหจบไปครับผมกับเงินรางวัลหนึ่งร้อยสิบสิบห้าฟรีสตาปิน ไม่เป็นไรผมนะเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วผมเบ็ดสิบจ้า โอ้โหอย่าเงียบเหมือนเคย เรียบร้อยกันไปเลยผมนะโบนัสมาอีกเขียนเคยสามตัวพร้อมอีตรามา จัดไปผมนะสิบฟรีสตาปิน อือหืออ้าวคิวจัดไป เชดเครื่องยิงหินตามมา โอ้โหอะไรกันวะ อะไรกันวะ โอ้โหเงียบกันไปยาวๆเลยครับผมเอาคิวสวยงาม จบชัยไปที่คูณเก้าครับผม รับไปเลยกับเงินรางวัลรวมครับผมเจ็ดร้อยยี่สิบแปดสิบฟรีสตาปิน ไหลกันไปไหลกันไปโอ้โหโบนัสมาหนึ่งตัวผมอ้าวยังมีสิทธิ์ลุ้นโบนัสเช่นเคยสามตัวไปเลย จัดไว้ผมนะสิบฟรีสตาปิน โอ้โหไม่มีไม่มีอ้าวกรอบเงินไปแล้วครับผมหนึ่งตัว เชดคิวจัดไป ไม่มีไม่มีไม่ได้ผมขี่สวยงาม โอ้โหคิวตามมาครับผม เชดเครื่องยินหินพร้อมเอจัดไปเลยแบบนี้เอต่อเนื่องกันไปสวยงามผมนะ จบไปแล้วกับผมกับคูณสิบห้า โอ้โหไหนจัดมาเบาๆครับผมคูณสิบห้าจัดไป รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลในร้อยห้าสิบเก้าครับผม โอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบต่างหากผมโอ้โหจบใช้กันไปแล้วผมนะ ผมเลยขอจบไม่ซ้ำนี่ได้พี่น้องก็ว่ากันไม่งนนะจังเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ